ชาวลัคนาราศีเมษนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่สิบเก้าธันวาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าธันวาคม สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ ดาวนะครับสามดวงนะครับไปอยู่ตำแหน่งตีโกณร่วมธาตุไฟกับชาวลัคนาราศีเมษ ถึงแม้ว่าการงาน หรือความรับผิดชอบต่างๆของชาวลัคนาราศีเมษนั้น จะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับแต่ก็ดูเหมือนคุณมีความจุกจิกและหงุดหงิดใจอยู่ไม่น้อยในสัปดาห์หน้า เป็นความหงุดหงิดใจจุกจิกใจที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไม่ค่อยพึงพอใจ กับบุคคลรอบๆข้างที่เข้ามาสัมพันธ์ในเรื่องของการงานกับเรา โอเคในงานสำเร็จดีแต่มันมีเรื่องให้จุกจิกหงุดหงิดครับ วันจันทร์เป็นวันแห่งการทำงานหนักภาระเยอะเรื่องต้องแก้ไขเยอะพอมาถึงวันอังคารวันพุธช่วงนี้แหละ ผู้ร่วมงานต่างๆทำให้จุกจิกหงุดหงิดมากๆหรือว่าเราต้องไปประสานงานกับคนบ้าๆบอๆนะครับประสานงานกับคนที่สื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจ หรือมีการแข่งขันกันทำให้มีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยวางใจใครเท่าไหร่นะครับพอมาถึงวันพฤหัสเนี่ยอาจจะมีการเดินทางอะไรสั้นๆก็ได้ นะครับพฤหัสกับศุกร์วันเสาร์จะค่อยๆสบายใจขึ้นแฮปปี้ขึ้นแล้วก็วันอาทิตย์เป็นวันแห่งการจับจ่ายใช้สอยในสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ดีดาวเสาร์ยังคงครองอยู่ในเรือนการงานได้เกษตราธิบดีได้ปัญจมหาบุรุษโยคและก็เป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ คุณก็ยังเป็นชาวเมษที่ได้ชื่อว่าการงานยังมีความมั่นคงอยู่เสมอ ก็ต้องบริหารความเข้าใจระหว่างคุณกับคนรอบๆข้างสักนิดหนึ่งซึ่งซินแสหมิงมองแล้วน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในสัปดาห์หน้านะครับ อย่างไรก็ดีวันพุธเป็นวันที่ต้องระวังสุขภาพร่างกายเป็นวันที่เครียดวันหนึ่งในสัปดาห์หน้าก็พยายาม เอ่อ จะบอกไม่ให้คุณเครียดบางทีก็พูดยากครับคนมันมีเรื่องให้จุกจิกหงุดหงิดใจอะเนาะก็เอาเป็นว่าพยายามนะครับเอาใจไปอยู่กับสิ่งอื่นๆที่มันทำให้คุณมีความรู้สึกสบายอกสบายใจผมก็ว่าน่าจะดีนะในสัปดาห์หน้าส่วนในเรื่องการเงินขอให้สบายใจได้ว่ามีเงินมีทองใช้ตลอดทั้งสัปดาห์ ก็จะไม่มีเอ่อจะไม่จะ ไม่สบายใจได้ยังไงอ่ะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวศุกร์เองก็ โคจรไปอยู่ในตำแหน่งตีโกณร่วมธาตุไฟแล้วก็เป็นมหาจักรด้วยการเงินก็จะคล่องตัวตลอดทั้งสัปดาห์ขอให้สบายใจได้ แต่ก็มิวายนะครับที่ตัวเองก็จะต้องหาเรื่องเสียเงินเสียทองเหมือนกันมันมีความอยากได้อยู่หลายๆอย่างนะครับเหตุผลทางโหราศาสตร์ก็คือดาวอังคารดาวเจ้าตัวของคุณนั้น ไปครองอยู่ในเรือนการเงินเป็นทั้งราชาโชคเป็นทั้งประ หรือบางครั้งอาจจะต้องไปเสียเงินจ่ายเงินเพราะคนอื่นก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นนะครับคุณจะมีความสุขหรือความรู้สึกปลอดโปร่งสบายใจกับคนที่คุณคุยอยู่ ความรักของชาวลัคนาราศีเมษนั้นน่าจะเป็นความรักจากทางไกลหรือใครที่เราคุยด้วยนั้นอยู่คนละที่คนละทางกับเรา ผมเชื่อว่าความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกที่ดีต่อกันนั้นจะดีมากๆทีเดียวหรืออีกนัยหนึ่งก็จะหมายถึงรักต่างวัยก็ได้ในกรณีที่มฤตยูและราหูต่างก็ทับลัคนาราศี เมษนะครับสีที่ถูกโฉลกของชาวเมษในสัปดาห์หน้าและถูกโฉลกแบบจัดๆเลยจริงๆเลยคือสีฟ้ากับสีน้ำเงิน ไม่ว่าจะเป็นการใส่ไปเจรจาเรื่องเงินเรื่องทองพบลูกค้าหรือการใส่ออกเดทจะเป็นสีของเสื้อนะครับสีของเครื่องแต่งกายสีของกระเป๋าสะพายกระเป๋าสตางค์ล้วนแล้วแต่ส่งผลดีทั้งสิ้น คอนแทคในการติดต่อนะครับสำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย LINE Official ID นะครับ masterming หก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  หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ห้า หก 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 ขอให้โชคดีสุขเฮงรวยทุกท่านนะครับ